การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาโรงเรียนมัธยม การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาโรงเรียนมัธยม คือกระบวนการที่โรงเรียนกำหนดขึ้น เพื่อประเมินตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยใช้หลักการ PDCA Plan Do Check ACT ในการสร้างความมั่นใจว่าผู้เรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนด ผ่านการกำหนดมาตรฐาน การวางแผนพัฒนา การดำเนินงานตามแผน การตรวจสอบและประเมินผล และการนำผลมาปรับปรุงแก้ไขอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ องค์ประกอบหลักของหลักการประกันคุณภาพภายใน กำหนดมาตรฐานและเป้าหมาย สถานศึกษากำหนดมาตรฐานการศึกษาของตนเอง และค่าเป้าหมายที่ชัดเจน จัดทำแผนพัฒนา สร้างแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่มุ่งมั่นสู่มาตรฐานที่ตั้งไว้ พัฒนาระบบบริหารและสารสนเทศ มีระบบข้อมูลที่ครบถ้วน ทันสมัย เพื่อใช้ในการบริหารจัดการ ดำเนินการตามแผน จัดกิจกรรมการเรียนการสอน และบริหารจัดการตามแผนที่วางไว้ ติดตาม ตรวจสอบ และประเมิน นิเทศการสอน ประเมินผู้เรียน และผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง รายงานผล จัดทำรายงานการประเมินตนเอง SAR และรายงานคุณภาพการศึกษาประจำปี นำผลไปปรับปรุง นำข้อมูลจากการประเมินมาใช้พัฒนาระบบและกระบวนการต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ACT มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวอย่างสำหรับโรงเรียนมัธยม มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ความภาคภูมิใจในท้องถิ่น มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการคุณภาพ วิสัยทัศน์ ระบบบริหาร การพัฒนาวิชาการครู สภาพแวดล้อม เทคโนโลยี มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การเรียนรู้จริง สื่อเทคโนโลยี การบริหารชั้นเรียน การประเมินข้อมูลสะท้อนกลับ การประเมินคุณภาพตามแนวพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ การประเมินตามสภาพจริง เน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยสถานศึกษาต้องกำหนดเป้าหมายคุณภาพผู้เรียนให้ชัดเจน และมีความเข้าใจตรงกันทุกฝ่าย ตั้งแต่ผู้บริหาร ครู บุคลากร ไปจนถึงผู้ปกครองและชุมชน การดำเนินงานทุกด้านต้องมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกัน คือการพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ โดยเฉพาะการจัดการเรียนการสอนที่ต้องส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างแท้จริง และการประเมินผลต้องมีความน่าเชื่อถือ เป็นที่ยอมรับและพึงพอใจของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง การประเมินคุณภาพตามแนวพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ องค์ประกอบหลักของหลักการประเมินที่มีความแม่นตรงและสอดคล้องกับสภาพจริง มี 3 ประการ คือ 1. การสังเกตการทำงานจริง ผู้ประเมินเข้าไปมีส่วนร่วมและสังเกตการปฏิบัติงานในสถานการณ์จริง ทำให้เห็นกระบวนการทำงานโดยตรง แต่ต้องระวังความลำเอียง โดยเฉพาะการประเมินตนเอง ซึ่งมักมีอคติเชิงบวก 2. การประเมินจากร่องรอยการทำงาน ใช้หลักฐานที่ปรากฏ เช่น เครื่องมือที่ใช้งานจนเกิดความสึกหรอ ทักษะ ความคล่องแคล่ว หรือท่าทางของผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งช่วยสะท้อนความชำนาญได้ อย่างไรก็ตาม ร่องรอยอาจไม่ปรากฏเสมอ หรืออาจเกิดจากกิจกรรมอื่น จึงควรประเมินควบคู่กับการดูกระบวนการทำงาน 3. การประเมินจากผลงานหรือผลผลิต ใช้ชิ้นงานที่เกิดจากการทำงาน เช่น แฟ้มสะสมงานในทางการศึกษา เพื่อสะท้อนการเรียนรู้ กระบวนการคิด การวางแผน การปรับปรุงแก้ไขผลงาน รวมถึงการสะท้อนบทเรียน และแนวทางพัฒนาเพิ่มเติม การประเมินคุณภาพตามแนวพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ขั้นตอนสำคัญในการประเมินคุณภาพภายใน 1. ศึกษาคู่มือ สร้างความรู้ ความเข้าใจ เกณฑ์การประเมิน เครื่องมือที่ใช้ในการประเมิน และเอกสาร หลักฐานการอ้างอิง 2. ประชุมผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อสร้างความเข้าใจให้ตรงกัน เกี่ยวกับหลักเกณฑ์ และวิธีการประเมิน 3. ประเมินตามวิธีการและเกณฑ์การประเมินคุณภาพของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4. นำผลการประเมินมาใช้ในการวางแผนพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง การประเมินคุณภาพตามแนวพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ผู้เกี่ยวข้องกับการประเมินคุณภาพภายใน หมายถึง ผู้ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ได้แก่ กรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง บุคคลภายในชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์กรเอกชนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการประเมินคุณภาพสถานศึกษา ดังนี้ 1. ทำความเข้าใจในการประเมินคุณภาพสถานศึกษา 2. ให้ข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ เกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 3. ให้ข้อมูลคุณภาพครู ผู้บริหาร และคุณภาพนักเรียนในส่วนที่งานเกี่ยวข้อง ตัวอย่างแบบประเมินมาตรฐานการปฏิบัติงานโรงเรียนมัธยมศึกษา รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสแกนได้ที่ QR Code
โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 2 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามระบบประกันคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ ดร.กัญญพัฒน์ การภูวนันท์ โดยในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนกำหนดค่าเป้าหมายทั้ง 3 มาตรฐาน 21 ประเด็นพิจารณา ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน 1.1 ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน มีผลการพัฒนาอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยมทุกประเด็นพิจารณา โดยผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากการเข้าร่วมโครงการและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา โดยบูรณาการความรู้จากทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มาใช้ในการสร้างนวัตกรรม ด้วยการจัดทำโครงงานตามสาขาที่ตนเองสนใจ และเผยแพร่ผลงานทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน กิจกรรมหมอภาษาบดินทร์เดชาพัฒนาเยาวชน ที่ส่งเสริมทักษะการอ่านออกเสียงภาษาไทยของผู้เรียน โดยใช้กระบวนการเพื่อนช่วยเพื่อน ควบคู่กับการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านชุดฝึกอัจฉริยภาพหมอภาษา ในรูปแบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ หรืออีบุ๊ก กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ ที่จัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมกระบวนการคิดวิเคราะห์ การใช้ภาษา การคิดคำนวณ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ และขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนรู้ ในการส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ หรือ PISA โดยกำหนดแนวปฏิบัติการวัดและประเมินผลที่ชัดเจน 1.2 คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีผลการพัฒนาอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยมทุกประเด็นพิจารณา ผู้เรียนได้รับการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จากการเข้าร่วมโครงการและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ที่ส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง 8 ประการ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย สามารถอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างหลากหลาย และมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคมที่ดี มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ มีผลการพัฒนาอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยมทุกประเด็นพิจารณา โรงเรียนกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และกรอบกลยุทธ์ที่สอดคล้องกับเป้าหมายของโรงเรียน จัดทำเป็นแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณของโรงเรียน โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และจัดทำรายงานประจำปีของโรงเรียน หรือ SAR ทุกปีการศึกษา ใช้รูปแบบการพัฒนาเชิงกลยุทธ์ของบดินทร์ บดินทร์ Strategic Development Model ในการบริหารจัดการศึกษาและขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ จัดทำแผนที่กลยุทธ์โดยใช้แนวคิด Balanced Scorecard และขับเคลื่อนโครงการกิจกรรมด้วยระบบวงจรคุณภาพ PDCA มีหลักสูตรสถานศึกษาที่หลากหลาย ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน และสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้พัฒนาศักยภาพ โดยเข้าร่วมการอบรมกับหน่วยงานต่างๆ ใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู หรือ PLC และส่งเสริมความก้าวหน้าทางวิชาชีพของครูและบุคลากร จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ดำเนินการตามนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเข้มข้น โดยใช้มาตรการตามหลัก 3 ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม ภายใต้ BSS Model บดินทร์เดชา Safety School รวมทั้งขับเคลื่อนโครงการ สุขาดีมีความสุข โดยการบริหารจัดการห้องน้ำในโรงเรียน ให้สะอาด สวยงาม สะดวกสบาย และถูกสุขลักษณะ มีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพ สำหรับสนับสนุนการบริหารจัดการที่ครอบคลุมภารกิจทุกกลุ่มงาน ขับเคลื่อนโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ DLIT และดำเนินการติดตั้งจุดเครือข่ายแบบสายที่ห้องเรียนทุกห้อง เพื่อรองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ต และเทคโนโลยีสารสนเทศในชั้นเรียน มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีผลการพัฒนาอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ทุกประเด็นพิจารณา ครูทุกคนจัดทำหน่วยการเรียนรู้อิงมาตรฐานและแผนการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามรูปแบบของกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ใช้แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งในและนอกโรงเรียน รวมทั้งนำเทคโนโลยีสารสนเทศรูปแบบต่างๆ มาเป็นสื่อการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียน และสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime มีกระบวนการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย ด้วยเครื่องมือวัดที่เหมาะสม มีการตรวจสอบคุณภาพของแบบวัด ให้ข้อมูลการประเมินย้อนกลับแก่ผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ดำเนินการนิเทศหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งนิเทศการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนตามปฏิทินที่กำหนด โดยมีการใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู หรือ PLC ในกิจกรรมการสะท้อนผลหลังการนิเทศ และจัดทำรายงานผลการนิเทศ จากผลการดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนมีผลการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ปีการศึกษา 2567 อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มีการขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ Smart Management และการพัฒนาครูสู่ความเป็นเลิศ Smart Teacher ภายใต้ปัจจัยความสำเร็จดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี สามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล มีคุณลักษณะความเป็นพลโลก และดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการคือ เรียนดีมีความสุข นำไปสู่เป้าหมายของโรงเรียนดีมีคุณภาพ Smart School